1,400 1410เนี่ยโอกาสจะขึ้นมาแถวยอดเดิมแถว 1440 อาจเกิดขึ้นได้แต่ตอนนี้เราอย่าเพิ่งหวังมากเอาแค่พ้น 1,400 ให้ได้ซะก่อนเลยเซ็ตไม่อ่อนกับดาวโจนส์เนี่ยทำให้ช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยตลาดตัดหุ้นของทางดาวโจนส์และตลาดหุ้นต่างประเทศส่วนใหญ่นะครับเป็นขาขึ้นพร้อมดาวโจนส์ตอนช่วงประมาณพฤศจิกาแล้วยาวมาถึงต้นปีนี้เลยนะครับยกเว้นตลาดหุ้นจีนกับฮั่งเส็งเนี่ยที่มีการเป็นขาลงเป็นสภาพขาลงคล้ายๆกับเรานะครับวันนี้เราถือว่าเป็นการเด้งที่จะแรงหลังจากที่อย่างที่บอกนะครับลงมาเป็นเรื่องของ oversold ใกล้แนวรับฐานเดิมคือใกล้กับฐานเก่าแถว 1354 นะครับแล้วก็เป็นภาพที่ดีกลับแต่จริงๆเนี่ยถ้าดูจุดต่ำเนี่ยมันต่ำกว่าฐานเดิมเล็กน้อยนะครับแต่ภาพจะเห็นว่า RSI เนี่ยก่อนจะเด้งเนี่ยมัน oversold RSI 29 นะครับก็คุณง่ายว่า ลงพอดีแล้วก็เด้งกลับทันเวลาพอดีเพราะหลายหลายท่านกังวลว่าถ้าหลุด 1350 เนี่ยจะไป 1330 หรือจะไป 1,300 พรุ่งนี้ต้องลุ้นต่อจะมีความต่อเนื่องไหมถ้ามีความต่อเนื่องพรุ่งนี้สามารถขึ้นมาพ้น ถ้าพูดให้มันสวยเลยคือพ้น 1,400 ขึ้นไปได้เนี่ยเรามีสิทธิ์ลุ้นว่าอาจจะเป็นแบบครั้งที่แล้วนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่อยากจะท่านหวังบวกไปเพราะบางท่านเนี่ยหวังบวกมากไปแล้วเดี๋ยวกลับตัวไม่ทันเพราะตลาดผันผวนง่ายนะครับเพราะว่าเป็นขาลงอยู่มันพร้อมที่จะโดนขายโดน short ลงมาเสมอนะครับแต่ถ้าพ้น 1,400 หรือพ้นประมาณ 1,400 หรือ 1410 ขึ้นไปเนี่ยก็จะชื้นในระดับหนึ่งถ้าพ้นไปแล้วเนี่ย 1,400 1410 เนี่ยโอกาสจะขึ้นมาแถวยอดเดิมแถว 1440 อาจเกิดขึ้นได้แต่ตอนนี้เราอย่าเพิ่งหวังมากเอาแค่พ้น 1,400 ให้ได้ซะก่อนเลยถ้าดูในแง่ stochastic เนี่ยค่อนข้างจะเสริมทางขึ้นพอสมควรนะครับเพราะว่า stochastic RSI oversold รอบนี้ก็ดีกลับค่อนข้างจะแรงนะครับเดี๋ยวดูเรื่องของปริมาณการซื้อขายนิดนึงนะครับว่าวันนี้เนี่ย มันมีปริมาณขายพอสมควรไหมโอเคก็ประมาณ 53,000 นะครับก็โอเคละไม่มากไม่น้อยก็พอมีบ้างนะครับแต่ไม่ถึงกับเด่นมากถ้าเด่นมากอาจจะขึ้นไปถึงไอ้คราวที่แล้วที่เคยลงมาเนี่ยถึง 70,000 กว่านะครับแต่โอเคละพอมีว่าง